ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เพราะว่าทหารไทยนี่ก็ฝึกมาดี ฝึกมาดีกับคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะ เข้าไปแล้วก็เป็นทหารเลย ยังไงก็สู้ไม่ได้ ไปเป็นทหารแล้วก็ไปรบกับไทย ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เพราะว่าทหารไทยนี่ก็ฝึกมาดี
โอเค สายลับบอย รอบนี้พูดเข้าหู ยังไง ทหารบ้านมึง
ล่าสุดจ่าบอยออกมาเตือนฮุนเซนที่บอกว่าเป็นพ่อ พ่อที่จ่าบอยเคารพนักเคารพหนา ล่าสุดจ่าบอยออกมาเตือนฮุนเซนว่า ยอมแพ้ไทยซะเถอะ เพราะว่ายังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เพราะว่าทหารไทยนี่ฝึกมาดี ไม่เหมือนกัมพูชา อยากไล่ทหารทีไรก็จับเอาคนไม่รู้อีหนูอีหนีมาเป็นทหารเลย ไม่เหมือนกับไทยต้องฝึกหนัก วันนี้จ่าบอยออกมายอมแพ้ หรือว่าออกมายอมรับความจริงแล้วว่ายังไงก็สู้ประเทศไทยไม่ได้ โอ้โห น่าสงสารจังเลย บอยดูนะ คลิป หรือว่าทหารไทยทำยังไงถึงชนะเขมร อย่ามาอวยว่าทหารกัมพูชานี่โตกว่าแล้วเอาคนแก่ ยังไงก็สู้กับทหารไทยที่เป็นเด็กไล่ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับการเปิดฉากเข้าสู่วันที่สามนะครับการตอบโต้นั้นเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงนะครับโดยเฉพาะปฏิบัติการของทหารไทยสามเหล่าทัพนะครับมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นระยะเวลาเนิ่นนานจะเรียกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับประกอบไปด้วยกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่นาทีนะครับกริปเพนของกองทัพอากาศขึ้นปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาหลังจากเมื่อวานนี้เป็นพระเอกอย่าง เอฟ สิบหก นะครับปูพรมทิ้งไข่อย่างต่อเนื่องวันนี้ทิ้งไข่หลายจุดเลยนะครับจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือคลังแสงของเขมรซึ่งอีกสักครู่คุณผู้ชมจะได้ดูกันนะครับว่าเราทิ้งถล่ม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นกี่สิบกี่ร้อยลูกนะครับของเขมรที่ถูกถล่มยับที่จังหวัดอุดรมีชัยเดี๋ยวสักครู่นะฮะจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบส่วนฝ่ายของกัมพูชาเองนะครับวันนี้เลือกที่จะใช้โดรนพลีชีพโดรนทิ้งระเบิดรวมไปถึง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับว่ากันตามตรงนะครับมันคลั่งมันยิงมาอย่างกับห่าฝนเลยนะครับมีคลิปจากทางฝั่งของประเทศกัมพูชายืนยันให้กับคุณผู้ชมทีนี้มาดูกันที่ปฏิบัติการของกองทัพเรือมาแล้วหรือจะเรียกว่าทหารเรือออกโรงแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีคำสั่งให้ประชาชนในพื้นที่สามอำเภอของจังหวัดตราดอพยพกันอย่างเร่งด่วนพอช่วงเช้ามืดชาวบ้านในพื้นที่ ชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับก็ได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยดังกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับเราได้รับแจ้งในพิกัดของบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับโดยกองทัพเรือยืนยันนะครับว่าได้ออกปฏิบัติการขับไล่เขมรพ้นแผ่นดินไทยหลังจากบุกยึดพื้นที่มายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับชาวบ้านในพื้นที่แจ้งว่าเสียงปืนนั้นดังขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึง เจ็ดนาฬิกาแล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งวันซึ่งโฆษกกองทัพเรือยืนยันนะครับว่าทางทหารเรือได้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันตัวเองหลังจากพบนะครับว่ากองกำลังกัมพูชาเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของไทยอย่างต่อเนื่องพร้อมกับทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับยืนยันว่าฝ่ายไทยดำเนินการตามหลักสากลทุกขั้นตอนแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาการเจรจาในทุกระดับก็ไม่บังเกิดผลนะครับจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือพื้นที่บ้านสามหลังที่มีการนำเสนอผ่านสื่อมวลชนตอนนี้ไล่ออกไปทั้งหมดแล้วนะครับการปรากฏตัวในวันนี้ของทหารเรือต้องบอกว่าเฉียบจริงๆย้ำกันอีกครั้งดุดันคือ เราพูดกันตามตรงนะครับว่าสามเหล่าทัพนี่ก็เก่งไม่แพ้กันนะแต่เวลาเราพูดถึงนาวิกโยธินเนี่ยอันนี้มือหนักครับอันนี้ของใหญ่นะครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นภาพนาทีที่ทหารไทยส่งโดรนกามิกาเซ่ครับเข้าไปทำลายเสาก่อกวนสัญญาณบนดาดฟ้าของกาซีโนเขมรฝั่งชายแดนจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดพูดง่ายๆก็เป็น ผลงานปฏิบัติการของกองทัพเรือเห็นไหมคือรอบนี้ทหารไทยไม่ว่าจะทัพภาคหนึ่งภาคสองภาคสามบกอากาศเรือเนี่ยนะครับเขายืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยเน้นโจมตีพื้นที่ทางการทหารแล้วก็จะมีหลักฐานเป็นคลิปมีภาพวิดีโอปรากฏอย่างชัดเจนไปดูอีกจุดหนึ่งโอ้โหวันนี้นาวิกโยธินจัดเต็มจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ โพสต์คลิปวิดีโอยิงปืนใหญ่ถล่มฐานคาสิโนแล้วก็ฐานสแกมเมอร์ในพื้นที่ที่เรียกว่าทอดาที่สร้างรุกล้ำดินแดนของประเทศไทยครับยิงถล่มเลยครับเพราะพบว่าซุกซ่อนโดรนติดอาวุธแล้วก็กองกำลังที่จะเอามาโจมตีประเทศไทยนะครับไทยไม่ได้โจมตีสเปะสปะนะครับเน้นโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหารที่เขมรซ่องสุมกำลังเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเป็น Fresh News ผมขอข้ามตรงนี้นิดหนึ่ง Fresh News เนี่ยเวลามันนำเสนอข่าวออกมาเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะวันนี้เริ่มมีข่าวนะครับว่าเขมรเนี่ยมันยิงสถานที่ของตนเอง แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปเพื่อ โยนผิดให้กับประเทศไทยภาพนี้เป็นของ Fresh News นะครับรายงานว่าเกิดสถานการณ์ควันแล้วก็รอยกระสุนปืนทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่อ้างว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่ธรรมาดาอำเภอเวลเวงจังหวัดอุตสาหนะครับนี่เป็นคาสิโนหรือว่าบ่อนการพนันที่ได้รับความเสียหายแต่ไม่แน่ใจว่ายิงตัวเองหรือเปล่า มาดูของจริงกันบ้างเนี่ยตอนนี้ไอ้กริปเพนเพิ่งขึ้นบินเมื่อสักครู่นะครับแต่ตลอดทั้งวันของวันนี้เป็นปฏิบัติการของ เอฟ สิบหก ครับ โอ้โห อันนี้คือสุดสุดจริงๆ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้ เราไม่ได้รายงานข่าวเพราะว่าหิวกระหายสงคราม แต่ไอ้พวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่คุกคามรุกรานชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยมาโดยตลอด ไม่ใช่ว่าไทยกระหายสงคราม แต่เราต้องขจัดภัยคุกคามทั้งหมด ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือ เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิด แบบนำวิถีติดเลเซอร์นะครับ ต่อเป้าหมายคลังเก็บจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และก็อาวุธหนักของกัมพูชา จนเกิดระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรงและก็
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมจ่าบอยหรือว่าบอยเขมรต้องบอกให้พ่อเสด็จพ่อที่เขารักนักรักหนา ให้หยุด เพราะว่าสู้ยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็สู้ไม่ได้ บอกได้เลยว่าคลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ขอให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยปลอดภัยทุกคนเนาะ พี พี เอฟ ซี ล่าสุดจ่าบอยเขมรออกมายอมรับความจริงแล้วว่าขอยอมแพ้ให้กับทหารไทย และที่สำคัญ สั่งพ่อฮุนเซนเขาด้วยว่าให้หยุดเถอะ ยังไงก็สู้ทหารไทยไม่ได้ เพราะว่าทหารไทยเก่งและเรียนจบมามีการฝึกอย่างดี แตกต่างจากทหารเขมรไม่ได้ฝึกอะไรเลย มีแต่จับมาทำจับมาเป็นทหารเลย แบบนี้จะสู้ไล่เหรอจ่าบอยคิดถูกแล้ว เมื่อก่อนน่ะปากดี มาวันนี้ขอยอมแพ้แล้วเหรอ ไหนว่าอวดเก่งนักเก่งหนาไง วันนี้ยอมแพ้คนไทยซะแล้วอาคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี น้องเดียก็ขอฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนในทั้งช่องน้องเดียสาวลาวในเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดี บ๊ายบาย